สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนเดียวคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรดีเลยเองนะครับ ในคลิปนี้ฮะก็เป็นคลิปสุดท้ายนะครับของเดือนนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะก่อนที่เกมจะปิดอัปเดตไปนะครับผมนะเพื่อต้อนรับแสงใหม่รอนไลฟ์การ์ดนั่นเองนะครับผมนะธาตุแสงที่เรารอลุ้นกันอยู่ว่าจะเก่งหรือไม่เก่งนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้มาลองดูกำหนดการกันบ้างว่า แต่ละเกมนะครับจะเปิดเมื่อไหร่และปิดเมื่อไหร่กันบ้างนั่นเอง ซึ่งตอนนี้มีแค่ LINE Ranger กับ LINE Idol นะครับที่ผมเล่นอยู่เนาะนะครับเดี๋ยวมาลองดูกำหนดการกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ เกมแรกครับก็คือเป็น LINE Ranger นะครับผมนะก็จะปิดตั้งแต่ สิบ โมงจนถึง หก โมงเย็นนะครับโอ้โหไปไกลเหมือนกันแฮะ <laughs> โอ้หลายชั่วโมงเลยนะครับตั้งแต่ สิบ โมงเช้าจนถึง หก โมงเย็นนะครับผมนะไม่น่าจะได้เปิดเร็วครับปกติเขาจะเปิดเที่ยงเนาะเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาลากยาวจนถึง หก โมงเย็นไปเลยนะครับผมนะก็รอดูว่าจะมีโหมดอะไรเข้ามาแทรกไหมนะครับผมนะ ที่อาจจะมีจริงๆก็อาจจะมีด่านรถไฟครับอาจจะมีด่านรถไฟอาจจะมีเขาวงกตนะครับเนาะเพื่อมาแทรกนะครับในด่านปกตินะครับตามที่มันเคยมานั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวต้องรอดูประกาศครับว่าจะมาหรือไม่มานะครับผมเนาะแล้วก็ทางฝั่งของตัวละครใหม่ทั้งสามตัวนะครับธาตุปกติสองตัวธาตุน้ำนะครับผมนะแล้วก็ว่าธาตุแสงอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่เป็นตัวใหม่นั่นเองนะและส่วนอีเวนต์นะครับอีเวนต์ต่างๆนานากับเพิ่มโอกาสอะไรพวกนี้นะครับก็จะมาคืนของวันที่สามสิบนะครับก็คือเป็นเที่ยงคืนไม่ใช่ดิ สี่ สี่ทุ่มอ่ะสี่ทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดก็จะมีเพิ่มโอกาสนะครับที่เป็น ตัวใหม่นะครับที่เป็นธาตุแสงเนาะนะครับก็จะสามารถเปิดได้ในช่วงนั้นนะครับถ้าใครรอแบบตู้เพิ่มโอกาสอยู่นะครับก็ไปเปิดในช่วงนั้นได้นะครับผมนะก็เพิ่มโอกาสในช่วงนั้นก็อาจจะออกดีก็ได้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ทางฝั่งของเกียร์นะครับก็มาเช่นกันนะครับเกียร์ใหม่ของซัมเมอร์ชิ้นเดียวแปดดาวครับยังไม่รู้ว่าจะเป็นช่องกลางหรือเป็นอาวุธนะครับแปดดาวเนาะต้องมารอดูกันแต่ผมว่าน่าจะเป็นช่องกลางแปดดาวแหละนะครับในในความคิดผมนะโอเคก็เอาไว้ติดตามข่าวสารกันเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงแบบโพสต์นะครับอัปเดตข่าวสารในชุมชนเรื่อยๆนะครับระหว่างวันที่เรารออัปเดตเองนะครับซึ่งเกมเปิดหกโมงเย็นเนี่ยก็แน่นอนครับเซิร์ฟเน่าตั้งแต่หกโมงเย็นยันสองทุ่มยันสามทุ่มแน่ๆเพราะฉะนั้น ใครเคลียร์ภารกิจเอาไว้ล่วงหน้าก่อนก็สามารถทำได้นะครับผมนะเคลียร์ stage พิเศษ stage หลักพวกนี้เอาไว้ก่อนเนาะหกโมงเย็นเราจะได้เคลียร์แค่เล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้ามวันไปนั่นเองนะครับผมนะแต่แบบโอ้โหปัจจุบันเนี่ยเกมก็หมุนมากอยู่แล้วนะครับเปิดหกโมงเย็นเนี่ยเกมน่าจะหมุนหนักกว่าเดิมไปอีก ต้องรอดูกันว่าจะหมุนหนักแค่ไหนเนาะแล้วก็ข้อมูลอัปเดตตัวละครเกียร์ใหม่จะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนถ้าเป็นแพ็คพวกแพ็คสุ่มเกียร์แพ็คแสงมืดที่แบบจะมาหรือไม่มาเนี่ยอาจจะต้องรอดู เป็นสี่ทุ่มของวันพรุ่งนี้เลยของวันที่สามสิบเนาะแล้วก็อาจจะเป็นสี่ทุ่มของวันที่หนึ่งนะครับเนาะมันจะมีสองเวลาก็คือสี่ทุ่มของสามสิบเอ่อเที่ยงคืนของสามสิบแล้วก็ สี่ทุ่มของวันที่หนึ่งนะครับนะก็จะมีสามเวลาที่อีเวนต์เต็มๆเนี่ยมันจะมานั่นเองนะครับผมนะ เกมที่สองครับก็คือ LINE Idol Ranger นั่นเองนะครับก็ประกาศปิดเซิร์ฟเหมือนกันนะครับผมนะวันพรุ่งนี้ครับ LINE Idol Ranger ก็จะเปิดเร็วกว่านะนะครับเอ่อ LINE Idol Ranger เนี่ยปกติเขาจะเปิดเร็วเนาะนะครับที่ผ่านๆมาเนี่ย LINE Idol Ranger เขามักจะเปิดเร็วกว่ากำหนดที่เขาอ่าเปิดเอาไว้นะครับอย่างเช่นแบบอ่าถ้าผมจำไม่ผิดรอบที่แล้วมันปิดอ่ามันเปิดบ่ายสามแต่ว่ามันเปิดเร็วกว่านั้นประมาณชั่วโมงหนึ่งมั้งนะครับก็เข้าได้เล่นก่อนนั่นเองนะครับผมนะ LINE Idol Ranger ครับก็ประกาศปิดตั้งแต่กี่โมงเอ่ยตั้งแต่แปดโมงเช้าโอ้ปิดเร็วกว่าตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายโมงเลยนะครับผมนะแต่ว่าอาจจะเปิดเร็วกว่านี้ประมาณเที่ยงก็ได้นั่นเองนะครับผมลองรอ มารอติดตามชมกันดูนะครับว่าจะเปิดเร็วไหมนะครับที่อัปเดตมาก็คือจะเป็นอีเวนต์จิ๊กซอว์นะครับก็เป็น puzzle นั่นแหละนะครับจิ๊กซอว์ก็คือ puzzle ของ Ranger นะครับนะก็เหมือนกันนะครับก็ไปลงที่ LINE Idol นะครับอัปเดตมาเนาะ เพิ่มเขาจะปรับพวกความยากนะครับของด่านสูงๆเนาะ สองพัน กว่า สามพัน แล้วก็พันนิดๆเก้าร้อยกว่าๆเนี่ยนะครับก็จะโดนปรับในเรื่องของความยากลงมานะครับเนาะเราก็จะผ่านกันได้ง่ายขึ้นซึ่งตอนนี้ LINE Idol Ranger ของผมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยไม่ใช่ หนึ่งพัน นิดๆนะครับนะก็จะไปได้ไกลกว่านี้นะครับหลังหลังจากอัปเดตนั่นเองเพิ่มฟังก์ชันอุปกรณ์นะครับผมนะแล้วก็พวกสนามประลองนะครับพวก soul นะครับที่เป็นของแสงมืดนะครับก็จะมาเพิ่มนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับในทางฝั่งของ LINE Idol Ranger ที่เขาอัปเดตมานั่นเองนะครับผมนะส่วนทางฝั่งของเดือนนี้นะครับก็ต้องจากลากันเพียงเท่านี้นะครับผมนะส่วนตัวละครในเดือนนี้นะครับอย่างชิออนนะครับถ้า ใครได้มาแล้วก็ยินดีด้วยแต่ถ้าใครยังไม่ได้เนี่ยผมแนะนำว่าก็อยากให้มีติดเอาไว้นะครับผมแล้วก็ลองเปิดเปิดดูแล้วกันนะครับผมเนาะหรือใครอยากจะรอยุรอล้นแบบแสงใหม่นะครับที่มาในเดือนถัดไปเนี่ยก็ลุ้นได้ครับแต่ผมคิดว่าชิออนเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้โดน nerf มากนะครับในในการข้ามเดือนเนี่ยนะครับผมว่ามันมันน่าจะไม่โดนเยอะหรอกนะครับมันอาจจะยังพอใช้ได้อยู่ต่อไปนั่นเองนะครับส่วนของผมเนี่ยถ้าผมรีความสามารถได้เป็นทางฝั่งของต่อต้านหยุดเวลาเนี่ยผมก็น่าจะใช้น้องยาวๆได้นะครับแต่ตอนเนี้ยน้องความสามารถยังไม่ค่อยดีมากก็เลยยังไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับสำหรับตัวชิออนนะครับส่วนทางฝั่งของ damage นะครับก็ยัง damage ยังมหาศาลอยู่เนาะสำหรับตัวชิออนนั่นเองนะครับแล้วก็ทางฝั่งของ skill นะครับชิออนยังมีข้ามหลังอยู่ข้ามลึกด้วยนะครับมารอดูกันว่าถ้าข้ามเดือนกันแล้วจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับผมนะไปดูเลยไปดูเลย ไปดูใน stage เลยชิออนเนี่ยมันมีข้ามหลังครับถ้าชิออนโดนประชิดเนี่ยอ่าชิออนเนี่ยเขาจะข้ามหลังนะครับนะแล้วก็ค่อนข้างจะข้ามลึกด้วยนั่นเองนะจ๊ะ โหเกมหมุนขนาด เกมยังไม่ปิดอัปเดตเกมยังหมุนขนาดนี้ แล้วถ้าแบบเปิดเซิร์ฟมาหกโมงเย็นเนี่ยนะครับจะอลังการแค่ไหนสำหรับคนที่เข้ามาเล่นกันเนาะ อ่ะไปดูเลยครับ ไปดู damage นิดนึงนะครับอ่าผมใส่เกียร์สุดขนาดนี้ damage ของชิออนน่าจะเยอะพอสมควรเลยนะครับนะ ไม่แน่ใจว่าหมดหลอดไหมนะครับ เอาไว้แบบทดสอบไง เปิดเซิร์ฟมาจะได้รู้ว่าชิออนเนี่ยนะครับก่อน อ่าอยู่ในเดือนตัวเองกับข้ามเดือนไปแล้วเนี่ย น้องจะเป็นไง ก่อน nerf กับโดน nerf โอ้โห แล้วน้องก็ ออก skill buff ก่อน โอ้โห มาซิล มาซิลใช้ skill ก่อน เอาใหม่ มันเป็นโคลนมาซิลออกมาไง ที่ใน พี วี พี เนี่ยไม่ค่อยโคลนทีมาเล่นใน stage หลักธรรมดานี่ขยันโคลนจริงนะครับ ตัวละครที่มันมีร่างโคลนเนาะ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ร่างคนนี่โคลนเพื่อน เอออ่ะมา ชิออนดูสิ นี่ โบบะโบบะอ่าโอเคนะครับหมดหลอดนะนะหมดหลอดหมดหลอดนะครับ เออเดี๋ยวผมไปถอดอัปเกรดธาตุให้ดีกว่านะครับเนาะถอดอัปเกรดธาตุให้ดู damage ว่า damage ที่ไม่มีอัปเกรดธาตุเนี่ยมันสูงแค่ไหน อ่ะด่านนี้ดูการข้ามครับดูการข้าม เราจะปล่อยให้ ranger ฝั่งตรงข้ามนะครับที่เป็นศัตรูเนี่ยเข้ามาประชิดแล้วเราดูไอ้ตัวแมวกันครับ แมวมันจะมันจะ อ่ะอันนี้อันนี้ไม่ข้ามอันนี้ไม่ข้าม อ่ะอันนี้ไม่ไม่ข้ามไม่ข้าม ถ้าไม่โดนประชิดไม่ข้ามครับ นี่พอประชิดปั๊บนี่เลยเห็นไหม ปึ๊บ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 อ่ะถ้ามันมีการประชิดขึ้นมาเนี่ยมันจะข้ามแบบนี้สำหรับตัวชิออนนั่นเองนะจ๊ะ อ่าอ่ะเดี๋ยวไปลองถอดอัปเกรดธาตุเพื่อทดสอบ damage ดีกว่าเนาะ กลับมาอีกครั้งนะครับผมนะหลังจากที่ผมไปถอดเกียร์มานั่นเองนะครับผมนะผมก็เอาเกียร์ของชิออนเนี่ยออกไปก่อนนะครับอัปเกรดธาตุเพื่อดู damage ที่แท้จริงของเขานะครับโดยที่ไม่มีอัปเกรดธาตุนั่นเองนะครับผมนะอ่านะครับมาดูทางฝั่งของ damage ของเขานั่นเองนะครับ ว่าจะเหลืออยู่แค่ไหนนะครับแล้วข้ามเดือนไปแล้วเนี่ย damage เขาจะลดลงหรือว่าหรือเพิ่มขึ้นหรือหายไปไหมนั่นเองนะครับผมนะชิออน โอ้อ่ะโอเคไม่ไม่เป็นไรครับสล็อตไม่มี damage อยู่แล้ว ชิออน ชิออนเร็วชิออน ชิออนใช้ใช้ skill ชิออนไม่ใช้ skill เอาใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับโอ้โห น้องแบบยิงปกติแรงอยู่นะสายชิออนนะครับ damage ปกติของน้องแรงมากเหมือนกัน เอาละอึ๊บ ปึ๊บ อ๋ออ่ะได้ได้สล็อตมาอีกแล้วโอเคไม่เป็นไร ออก damage หน่อยชิออน อ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่ถึงครึ่งหลอดนะ ไม่ถึงครึ่งหลอดครับเพราะว่าบอสมันไม่กระเด็นถอยหลังเนาะนะครับไม่ถึงครึ่งหลอดครับสำหรับตัวชิออนก็ทำ damage ได้แค่นี้นะครับประมาณสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับถ้ามันครึ่งหลอดเนี่ยบอสน่าจะกระเด็นถอยหลังเนาะนะครับแต่ว่าอันเนี้ยบอสมันลดไปแค่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบเกือบอ่ะเกือบเกือบห้าสิบนะครับนะเดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าข้ามเดือนไปแล้วเนาะนะครับตัวชิออนเนี่ยจะ damage หายไปมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวข้ามเดือนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบกันอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวตอนนี้ขอแบบ ขอใส่เกียร์กลับไปก่อน เดี๋ยวเกมป้องกันผมบรรลัยนะครับ อ่าโอเค ขอใส่เกียร์กลับไปก่อนนั่นเองนะครับผมนะ ปึ๊บ อ่า โอเค เล่น พี วี พี สักหนึ่งตาแล้วกันนะครับผมเนาะ ก่อนที่ชีออนจะไปนะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้ผมก็บอกได้เลยว่าแบบทำใจยากเหมือนกันนะนะครับสำหรับคนที่แบบไม่ได้เนาะ นี่นี่ถ้าข้ามเดือนไปแล้วแล้วเก่งนี่คือผมบอกแล้วแบบโอ้โห น่าเสียดายครับ แต่ถ้าข้ามเดือนไปแล้วกากหรือแบบโดน nerf ไปเยอะเนี่ย อันนี้ก็เป็นบุญของคุณไปนั่นเองนะจ๊ะ <laughs> โอเคครับ มา ผมเจอกับทีมห้าตัวแบบนี้นะครับ ผมก็เลยจะต้องใช้ โอ้ยเราเดินไปหาเขาอีกแล้วอะ แล้วทำไมบอททำไมบอทมัน บอทมันไม่ยอมกระตุก โอ้มันจบลงแล้วแบบเนี้ย เรามาอยู่หน้าป้อมเราพัดขนาดนี้แล้วบอทไม่ยอมใช้ไม่ยอมใช้ไอเทมใส่เราเลยอ่ะเราก็แพ้สิ ที่เราใช้ไอเทมเพราะว่าเราอยากให้ฝั่งตรงข้ามบอทฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันใช้ skill ไอ้มันใช้ไอเทมสู้กับเรา กลายเป็นว่าบอทไม่ยอมใช้ไอเทมใส่เราซะงั้น บอทไม่ยอมใช้ไอเทมเลยอ่ะ <laughs> คือปกติเมื่อกี้บอทมันต้องพัดกลับมาไง เรากดพัดปั๊บมันต้องพัดกลับมาเลยแล้วเราจะพร้อม combo ใส่เต็มที่ อันนี้กลายเป็นว่าบอทไม่ไม่ไม่ยอมใช้ไอเทมเลยสักอันใส่เรา What อ่ะโอเคตามนี้แพ้ให้โชว์ไปหนึ่งรอบ <laughs> เฮ้ยไม่ได้ดิเราจะมาแพ้โชว์คนดูได้ยังไงกัน เราต้องชนะสิสักตาหนึ่งเออมาลองเล่นดูมา เราต้องชนะสักตาหนึ่งอ่าชิออนเอาเหมือนกันเลย <laughs> ได้ความสามารถเหมือนกันเลย อืมต้องแบบนี้สิชิออนโอ้เก้าดาแม็กทำไมลีกมันมันตึงกันจังเลย อ่ะทีมนี้ป้องกันห้าตัวครับ มาดูสิ บอทใช้ไอเทมสู้กับเราไหมปึ๊บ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 ปกติเราจะ เอาละอ๊บอ๊บอ๊บ auto เอาละมีมีโอกาสแล้วมีโอกาสแล้วแข็งไปเอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวนะแพ้แน่เลยแบบนี้ดูท่าแล้วโอ้บอทมันไม่ยอมจะพัด มันไม่ยอมใช้ไอเทมแบบต่อเนื่องกับเราโหฝั่งตรงข้ามออกมาเยอะจังเลยอ่ะอ๋อเขามีมูใช้เขาใช้มูลนักปั่นอ๋อมูลนักปั่นมันเป็นร่างโคลนนี่นี่นี่โอ้โหทุกคนดูดูทุกคนอาจจะบอกว่าพี่ฟองสบู่มันไม่ค่อยเก่งพี่ดูดูเอาแล้วกันฟองสบู่อ่ะดูดินี่ฟองสบู่เก้าวินะของมูลนักปั่นถ้าเจออ่าของตัวใหม่นะครับของรอนเนี่ยสิบสองวิหนักผมบอกเลยหนักแน่ โอ้ขนาดมูลนักปั่นแบบยังเก่งขนาดนี้นะครับในทางฝั่งของฟองสบู่เนาะทั้งสองแล้วฟองสบู่มันมันยกติดดียกติดเยอะด้วยนะครับผมนะถ้ามาเป็นแบบในเวอร์ชั่นใหม่นะครับของรอนเนี่ยน่าจะเอาเรื่องได้อยู่นะครับเอ่อรอนเนี่ยมันเป็น สูงสุดคือ สิบสองวิเนาะใน skill เนี่ยผมว่ามันน่าจะแตกต่างจากมูลนักปั่นนะครับถ้ามูลนักปั่นเนี่ยมันจะเป็นสิบมันจะเป็นเอ่อหกวิตั้งแต่แรกใช่ไหมอ่ะผมขอดูหน่อยหนึ่ง อ่านักปั่นนักปั่นเกมน่าจะทำดักมาหน่อยหนึ่งอ่ะผมคิดว่า อ่านักปั่นเนี่ยนะครับเนาะฟองสบู่มันจะอยู่ที่หกวินะครับพื้นฐานเลยไม่ว่าจะเป็นร่างปกตินะครับหรือจะเป็น hyper hyper max เก้าดาวเก้าดาว max นะครับมันจะยังเป็น มันจะยังอาจจะพูดยังไงดีอ่ะมัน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 ยังเป็นหกวิเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็น อ่าตัวนี้นะครับตัวรอนเนี่ยผมว่ามันน่าจะเปลี่ยนนะครับอ่ารอนเนี่ยน่าจะเหมือนกับตัวตัวที่ คูณ skill มันเป็นคูณระยะ skill อะใช่ไหม เหมือนกับสล็อตอ่ะ ไม่ไม่ไม่มีซะด้วยเดี๋ยวนะเราต้องดูของใครอ่ะ อ่าลำนำเย้ายวนของใครว่า เดี๋ยวนะแสงมืด ผมลืมผมลืม น่าจะเป็น เยลลี่ใช่ไหม น่าจะเป็นเยลลี่แหละเพราะว่าเยลลี่มันมีระยะเวลาคูณกับเลเวล ไปไหนแล้วเยลลี่เรา อ้าว เยลลี่หาย อ๋อนี่เยลลี่ อึ๊บ ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมลำนำคูณระยะเวลาผมว่าน่าจะแบบนี้ นะครับผมว่าไอตัวโคนี่ใหม่เนี่ยไอไม่ใช่โคนี่ตัวร้อนใหม่เนี่ยนะครับน่าจะมี skill ที่นับ กับเลเวลต้องคูณกับเลเวลแน่ๆคือให้ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ มานะครับไอ้ไม่ดิ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิมานะครับผมในการยกแล้วก็ถ้ายิ่งใช้เป็นเลเวลสูงเนี่ยนะครับยิ่งจะได้ skill ยกได้นานขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคิดว่า hyper เนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ประมาณหก ห้าวิหกวิประมาณนี้แล้วก็ถ้าใครทำเป็น hyper max ก็จะได้สูงสุดสิบสองวิแล้วก็ถ้าเป็นเก้าดาวก็เป็นสิบสองวิผมว่านะตัวยกร้อยของตัวใหม่ของเกมนะครับรอนท่าแสงรอนไร้กาดเนี่ยน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมว่าเขาไม่น่าจะให้มาแบบเลเวล hyper เงี้ย hyper ก็ร้อยไอ hyper ก็เป็นสิบสองวิไปเลยเงี้ยผมว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับนะอ่ะโอเคก็จะเป็นยังไงบ้างก็มารอรอดูรออัปเดตกันแล้วกันว่ามีอะไรเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมเนาะเปิดเซิร์ฟพร้อมกันหกโมงเย็นครับเกมน่าจะหมุนนะครับก็สู้ๆแล้วกันทุกคนนะครับอย่าหัวร้อนนะ ถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายผมบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายครับบ๊ายบาย